ต่อจากวิดีโอที่ลงไปเมื่อกี้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังเดินทางไปโรงแรมนะคะ โดยการที่จะขึ้นรถไฟไปนะคะ รถไฟมาแล้ว ตื่นเต้นเพราะว่าโรงแรมรอบนี้เราจัดเต็มมากๆเลยนะคะ เอาไม่ใช่ด้านเราค่ะ มาด้านนู้นนะคะ ไม่สามารถขึ้นไปได้นะคะ <laughs> แค่พึ่งหน้าแตกนอกจากการกระโดดแล้วก็ข้ามไปฝั่งนู้นนะคะ คือรถไฟสายนี้ก็จะเป็นสายสีเขียวนะคะ สายสีเขียว แล้วก็มีประตูกั้นตรงนี้นะคะ เวลารถไฟมาจะได้ไม่เกิดอันตรายเนาะ เดี๋ยวรอรถก่อน เฮ้ยทุกคนบ๊อบมาเล่กลับมา คือคนเยอะมากๆเลยอะ ฝนตกฝนตก ลมก็เอามานะคะ วิดีโอก็จะต้องถ่ายนะคะ ต้องเข็นลูกอีกค่ะ เอ้า คุณไก่ผิดทางอะไรวันเนี้ย เดินกลับไปอีกนะคะ โอเค เดี๋ยวข้ามถนน รอไฟแดงก่อน เอ้ยไม่ใช่ รอไฟเขียวก่อน ตอนนี้มันติดไฟแดงในการข้ามถนนอยู่ เขาพูดภาษาอะไรกันนะ ไอเชนกันเลย <laughs> คุณก็ไม่รู้เขาพูดอะไรกัน ตอนนี้เราอยู่ใกล้ๆกับฮาราจูกุ ชินจูกุ ยาโยย ยาโยย <laughs> ทุกสิ่งทุกอย่างจำชื่อไม่ได้ เฮ้ย ตอนนี้เริ่มหนาวอ่ะ นี่ไง hotel นี่ไง อัตตะข้างหน้าเนี่ย กาโจเอ็นโตเกียว ตรงไปทุกคนเห็นไหม ป้ายโรงแรมเราอยู่ข้างหน้าเนี่ยค่ะ เดินแล้วก็ตรงไปเลยนะคะ
パチンコや。
ไม่ใช่ปาจิงโก <laughs> ไม่ใช่ เจอละป้ายโรงแรมเรา เดี๋ยวไปตามทางนะคะ ปาจิงโกะเลยไม่ใช่
どこにパチンコや。
นี่ ทุกคนคะในที่สุดเราก็มาถึงโรงแรมแล้วค่ะ มาถึงโรงแรมแล้ว เย่ถึงโรงแรมแล้วนะคะ กาโจเอ็นนะคะ โรงแรมใหญ่มากอ่ะ ดูดิ ฝนตกปรอยๆ ต้อนรับ pjas J ใช่ไหมฝนอะเฮ้ย โรงแรมใหญ่จริง เราอยู่ชั้นไหนเนี่ย เราอยู่ชั้นไหน
โรงแรม
นี่เขาเอาร่มมาฝากเราแล้ว เอาร่มมารับเรา เราก็มีแต่เราไม่ได้กางพนักงานหิ้วกระเป๋าเราไปแล้วนะคะ อยากจะบอกว่าเป็นการมาที่เปียกปอนมากๆเลย โอเค นี่ก็จะ อุ่นขึ้นมาทันตา ถึงแล้วถึงแล้ว เฮ้ยมีความกว้างใหญ่มากๆเลยทุกคน คุณลุงไม่สบายเหมือนคุณเลยเฮ้ยข้างนอกมีความสวยอ่ะดูดิ ทุกคนค่ะอันนี้คือข้างในโรงแรมนะคะกว้างมาก เฮ้ยมันมีความกว้างอ่ะ กว้างกว่าโรงแรมทั่วไปในญี่ปุ่น คือกว้างเกินอ่ะ ดูดิเขามีเป็นโซน แล้วมีความชอบนะคะ ไม่เสียใจเลยที่มาพักโรงแรมนี้ กว้างใหญ่จริงๆ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปเช็คอินนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นน้ำนะคะ มีปลาหรือเปล่าอยู่ข้างในประมาณนี้เพิ่งขอเดินดูกัน เฮ้ยมีความสวยอ่ะ บรรยากาศดีมากทุกคนค่ะ เฮ้ยดูดิ มันเหมือนอยู่ในสถานที่ที่ไม่ใช่โรงแรมเลยอ่ะ อันนี้ก็คืออะไรเหมือนศาลเจ้าหรือเปล่าคะ พึ่งก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร สวยเนาะ แล้วก็มีอันนี้นะคะ อายุหลายร้อยพันปีหรือเปล่าพึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันอีก แล้วก็เดินมาตรงนี้ค่ะ คือโรงแรมอลังมาก อาริกาโตซานะ ข้างในก็จะเป็นนกยูงนะคะทุกคน
ございます。
เฮ้ยลิฟต์เขาสวยมากๆเลยอะ ลิฟต์นกยูง
エグゼクティブラウンジのご案内
ตอนนี้เราก็เดินตามเขาไปนะคะ เราจะได้เห็นห้องเราแล้ว ใช่ไหม ไปทุกคน บรรยากาศมันดีมากจริงๆ เรามาถึงที่เช็คอินของเรานะคะ
よろしければお好きなお席に。
อันนี้เป็นห้องที่เราจะมาเช็คอินนะคะ ทุกคนค่ะ บรรยากาศมันดีมากๆเลยอะ ทุกคนค่ะ อันนี้ก็คือเราสามารถกินได้หมดเลยนะคะ ก็จะเป็นชานะคะ เขา ไว้ต้อนรับแขกที่มาพักโรงแรมเขานะคะ ก็จะมีจานไว้ใส่อาหารเนาะ จะถ่ายทำไม แล้วก็จะมีนี่เลยค่ะ กินได้เลยถ้าหิวนะคะ เดี๋ยวเพิ่งจะลองกิน เพิ่งชอบกินอะไรที่เป็นครัวซองแบบนี้มากเลย คือต้อนรับดีมากๆอ่ะ คือเราไม่คิดว่ามันจะใหญ่แล้วก็ต้อนรับดีขนาดนี้นะคะ แล้วก็มีเค้กด้วยนะคะ เดี๋ยวเพิ่งจะลองกินเค้กนะคะ เดี๋ยวให้ดูก่อน แล้วก็มีมักกะลองด้วยทุกคนค่ะ แล้วก็มีเค้กนะคะ เดี๋ยวหันไปข้างหลัง ตรงนี้ก็จะเป็นชาแล้วก็กาแฟนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกนะคะ เขาก็จะมีเขียนไว้นะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เฮ้ย มันดีมากๆเลยโรงแรมนี้ ทุกคนบรรยากาศแบบว่าเป็นใจดีจริงๆเลยค่ะ เดี๋ยวเพิ่งขอตัว ไปเลือกของกินกันนะคะเพิ่งอยากกินเค้กมากๆเลย อันนี้ก็คือที่เพิ่งเลือกนะคะ เดี๋ยวขอกินก่อนทุกคน มันน่าอร่อยมากที่สำคัญเหมือนสกุชชี่เลยอ่ะ <laughs> เฮ้ย มันต้อนรับดีมากๆเลยที่เนี่ย เดี๋ยวเพิ่งจะเอาน้ำส้มแล้วกันนะคะ น้ำส้ม น้ำส้ม น้ำนางเอกค่ะ เผื่อว่ากินแล้วเราจะได้เป็นนางเอกนะคะ เฮ้ย ตอนนี้ปวดฉี่อยากไปห้องน้ำมากเลยอะ ทุกคนค่ะ คุณไก่เอามาให้นะคะ คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ <laughs> คุณก็เรียกไม่ถูกอะแต่ที่สำคัญคือมันเยอะนะคะ เพิ่งคงกินไม่หมดนะคะ อันนี้น่าจะเป็นของคุณไก่นะคะ แล้วอันนี้ก็เป็นของพึ่งนะคะ แต่เมื่อกี้เพิ่งกินไปแล้วนะคะ กินไม่หมดนะคะ คือมีความอิ่ม น้องยูจัง น้องยูจัง ยูจัง ยูจังอยากเล่นด้วย อยากกินด้วย เดี๋ยวจะลองชิมนะคะ ดูดิ หน้าตาอร่อยไหม หน้าตาเหมือนอร่อยนะ ตอนนี้นะคะ เขากำลังพาเราไปห้องนะคะ คือเราขอ ห้องที่วิวดีที่สุด เข้าห้องแล้ว ห้องใหญ่มาก อ่ะ อาริกาโตซัง ห้องใหญ่มากทุกคน ดูดิ และนี่ก็คือเตียง ห้องนอน เฮ้ย มันกว้างมากๆเลยอ่ะ เพราะว่า โอเคเรามาดู ห้องกันใหม่นะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เขาอธิบายการใช้ห้องเนาะ เฮ้ย มันดีมากเลยอ่ะ ทุกคนมันใหญ่ใหญ่ใหญ่ อันนี้จะเป็นห้องนอนนะคะ จะมี2เตียงนะคะ แล้วก็จะพาไปดูห้องน้ำ อยากจะบอกว่าห้องน้ำมันเป็นอะไรที่แบบดีมากอะเวอร์วัง เปิดแล้วนะทุกคน 1 2นี่ค่ะคือห้องน้ำแล้วห้องอาบน้ำของเรานะคะ เฮ้ยมันใช่ มันมีความหรูมากๆเลยนะคะ แล้วอันนี้ก็คืออ่างนะคะ อ่างจะจี้นะคะ แล้วก็มี steam ซาวน่าด้วยที่นี่คือที่มันจะเป็นความร้อนพ่นออกมาคือนั่งซาวน่าตรงนี้นะคะ คือเดี๋ยวเพิ่งจะซาวน่าด้วย แล้วก็จะเอายูจังซาวน่าด้วยนิดหน่อยนะคะ ไม่ค่ะยูจังเล็กอยู่นะคะ เฮ้ยมันดีอะทุกคน ดูดิ สวยงาม ดีงามมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะ คือมันเป็นอะไรที่ใช่ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์นะคะ ก็จะมีครีมต่างๆ มีที่แคะหู มีแปรงสีฟัน มียาสีฟัน แล้วอันนี้ก็จะเป็นครีมอาบน้ำล้างหน้าอะไรพวกนี้นะคะ มีสบู่ มีแก้ว มีทิชชู่ แล้วก็มีไดร์เป่าผมนะคะ เฮ้ยดีงาม เดี๋ยวเราออกดูข้างนอกค่ะ ซึ่งผ้าขนหนูแม่ง มีมาให้เยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวขอออกจากห้องนี้ก่อนนะคะ คือเพิ่งชอบห้องนี้มากๆ ปิดก่อนปิดก่อน แล้วนี่ก็คืออะไร คือยูจังนะคะทุกคน คือยูจัง แล้วนี่ก็คือห้องที่เป็นห้องนั่งเล่นนะคะ แยกออกมา เพิ่งชอบมากๆเลย คือมันกว้างมากจริงๆนะคะ เปิดก่อน ว้าว เปิดแล้วเปิดแล้ว มันมี2ชั้นเหรอ มันทำการเปิดอีกอันหนึ่ง นี่ คือมาโตเกียวพื้นที่มันแคบใช่ไหมคะ เราต้องอยู่ที่กว้างๆนะคะ มันถึงจะไม่อึดอัดนะ เพราะว่าโรงแรมญี่ปุ่นส่วนมากมันจะแคบมากนะคะ เราก็เลยยอมที่จะเสียตังค์แพงๆนะคะ เพื่อที่จะมานอนโรงแรมที่มันกว้าง เพราะว่า มีน้องยูจังด้วยเนาะ เฮ้ยมันดีอะดูดิ เฮ้ยสวย ข้างนอกฝนตกปล่อยๆพรำๆ เฮ้ยมันดีมากๆเลย ถัดมาจากตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นทีวีนะคะ แล้วก็จะเป็นโต๊ะนะคะ ก็เดี๋ยวเพิ่งจะนั่งทำงานตรงนี้เลย แล้วก็ ตู้เย็นอยู่ไหน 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 อยู่แถวนี้นะคะ นี่ อ่ะ มีกาต้มน้ำร้อนค่ะ เปิดไปอีกด้านหนึ่งล่ะ อีกด้านหนึ่งก็ นี่เลยนะคะทุกคน อันนี้ก็ กินได้ฟรีเลยนะคะ ก็จะมีไวน์นะคะ ก็เป็น party corner นะคะ ก็จะมีเหล้านะคะ มีบัคคาดี้ มีบอมเบย์นะคะ มีทุกสิ่งทุกอย่างเลย เฮ้ย ขวดนี้น่ารักมากทุกคนค่ะ เฮ้ย อันนี้เพิ่งชอบ น่ารัก ขวดแบบมีความน่ารัก ก็จะมีกาแฟนะคะ แล้วก็จะมีนี่เป็นกาแฟ ตรงนี้ล่ะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแก้วเป็นขนมเป็นอะไรได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวพึ่งจะกิน อันนี้กินได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ อันนี้พึ่งชอบมาก ก็เสร็จพึ่งแน่ๆเลยค่ะ จากนั้นข้างล่างค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นตู้เย็น กินได้ไหม กินได้นะคะ ก็จะมีแชมเปญด้วย มีน้ำ มีทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ มีเบียร์ด้วยนะคะ ของเยอะมากจริงๆเลย โอเค ปิดก่อน ปิดก่อน ส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นน้ำนะคะ แล้วก็เป็นเครื่องทำกาแฟค่ะ แล้วนี่ก็คือรถน้องยูจังนะคะ เกี่ยวกันไหม เกี่ยวกันเลย แล้วก็มาห้องนี้นะคะ อุ้ย ห้องนี้ก็จะเป็นห้องแบบว่าเข้ามาแล้วก็แขวนเสื้อนะคะ แล้วก็รองเท้าของพึ่งนะคะ คือมาเปลี่ยนรองเท้าตรงนี้นะคะ แล้วก็นี่ก็คือห้องน้ำอีกอันหนึ่งนะคะ นี่ค่ะห้องน้ำ คือมีห้องน้ำสองที่นะคะ ในห้องนอนกับตรงนี้นะคะ อ่ะ เฮ้ย มันเป็นเซ็นเซอร์ <laughs> ยังไม่ได้เข้าก็จะทำความสะอาดก่อนนะคะ แล้วเราค่อยจะนั่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทิชชู่นะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นที่ล้างมือนะคะ ข้างบนก็จะเป็นกระจกค่ะทุกคนค่ะ ทุกคนค่ะ แล้วนี่ก็คือห้องที่เพิ่งมาพักในวันนี้นะคะ ก็อยากจะบอกว่าพอใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามันใหญ่มากจริงๆ เอายูจังไปไหนแล้วอะก็คลิปนี้นะคะ ขอลาไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวเพิ่งจะทำคลิปแยกไปอีกนะคะ เพราะว่าข้างล่างนี้แบบว่าใหญ่มากๆเลย มีหลายโซนมากๆ เฮ้ย เฮ้ย ใครมา ใครมา มีหลายโซนมากๆเลยนะคะ โรงแรมนี้เขากว้างมากๆ ก็จะทำคลิปให้ดูห้องก่อนนะคะ แล้วก็คลิปหน้าก็จะเป็นคลิปรีวิวรอบๆโรงแรมเลยค่ะ ก็ยูจังมาทางนี้ยูจัง ยูจัง <laughs> ยูจังทำไมไม่เดิน เดี๋ยวจะลองทำน้ำชาดูนะคะ ตามสไตล์คนญี่ปุ่นค่ะ ก็ยังไงนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ รับรองมาโตเกียวรอบนี้นะคะ คลิปพึ่งอัดเต็มจริงๆค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์พึ่งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ